อุ้ย
ฉันจะจัดสร
อุ้ยเสียงดีว่ะ
ร
คือที่ทำอร่อย
เอามาให้
นี่นางเอกเก่าใช่ไหม
ใช่
ชนะสังเวยมัจจุราชอ่ะ
ว้า
เป็นครูได้แล้วเนี่ย
ว้าไปช่วย
แต่งหน้าร้านเดียวกันกับมันแน่ๆเพื่อนขนาดนี้
หรือพี่จะกิน เรื่องไหน น้อง
โอ้โห
จะจัดให้
โอ้โห
เป็นครู
เสียงดี
ทั้งสี
เลย
โอ้ยขนลุกเลยกู
ว้ายอร่อยแท้ๆเนื้อฮิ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 ดู
ของแท้
แม่ ลองจนขนลุกเลย
พูดมาก
จัน
ฮะ
จัน
เฮ้ย
กูนึกไม่ออก
อะไรอีก
ไปไปช่วยกัน
ช่วยกัน
ไปเร็ว
กูนึกไม่ออกแล้ว
มาเลยอีแมงซอน
กูมัวแต่เล่นเสียงกูนึกไม่ออก
มา
ไอ้นี่ทำไมตามันลอยๆวะ
กูเล่นลิเกกับมึงจ้ากูไปเหม็นเหล่ากับใคร
ๆทั้งทั้งสิ้นน่ะทั้งสิ้นแบบพี่อ่ะ อะไรเร็ว โอ้ย
วอร์มวอร์มครับวอร์ม
รวมเสียง
เร็วเหอะ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
น้องจะจัดให้ทั้งสิ้น
เอาเร็วๆอีหาลมมันโกกมาทางนี้ เอาอีกแก
ก็ต้องลำด้วยแม่
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจะติดใจเดี๋ยวไอ้เบียร์มันด่ากู มันจ้องอยู่
จะกินขนม หรือนมน้อย
จ้าลูกคอ
หรือพี่ จะเสว
มาเลยนาง
ย ส้นตีน
โอ้โห
ไอ้ตัวน้อยเนี่ย
หลายกาจจริงนะอีลิงกระป๋อง
อะไรนะ
โอ้โห
อะไรนะลิงกระป๋องเป็นไงวะ
ลิง
ตัวอย่างมันนี่แหละ
ตอนเช้ากู
ลิงยาง
อ๋อ
ตอนเช้ากูไม่ขับรถ
ไอที่เขาดึงอะเหรอแล้วมันตีเช้าเหรอ
กูไม่ขับรถเลยมึงขึ้นเลยเพชร
นี่
อะไร
แก่นใจ
อะไร อะไร
ก็เฮ้ย
เจอ
ก็ปราบเนาะ
น่ะเดี๋ยวมันดูมันเล่น
ไล่ทายเนาะ
มึงจัดการเลยเมื่อกี้มันให้กูกินอะไรไม่รู้
ลือสเลงตีตบัด